นี่ แรงด้วยนะคะผ่านค่ะ พี่ช่างไม้เลยค่ะ ผ่านค่ะ มีพี่เชฟมีจริงด้วยนะคะ อืมผ่านค่ะ เอาละค่ะ บททดสอบโหดกันขนาดนี้นะคะ เรามาดูผลการทดสอบกันดีกว่าค่ะ นี่ โอ้เห็นไหมคะ หน้าจอไม่เป็นรอยเลย นี่ติดอยู่ที่ฟิล์มเท่านั้นนะคะ เจ๋งมากเลยนี่นะคะ
อืม
ด้วย layer สี่ชั้นนะคะ เลยลดแรงกระแทกได้มากกว่านะคะ ติดฟิล์มกันรอยทุกครั้งถามหา Focus นะคะ นี่
อ่า
เห็นกันชัดๆเลยค่ะ
เห็นเห็นแล้วขอเสียงปรบมือเลยครับ
ครับ
โชว์แบบนี้เนี่ย ทีเด็ดขนาดนี้โธ่อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นมาพูดคุยด้วยเลยแล้วกันนะ
ฮะ คือ
ให้ดูมาช่วยช่วยช่วยดูดีกว่านะคะใกล้ๆเลยนี่
ได้ได้ได้ขอดูหน่อย โมหรือเปล่า ขอดูโมหรือเปล่า
เห็นไหมคะว่าด้านหน้าเนี่ย
จริงเหรอ
เราจะเห็นว่ามีรอยอยู่เห็นไหมคะ
ครับอ๋อใช่ใช่ใช่
เออเออเออ
มีรอยทั้งรอยมีด
ครับ
ครับ
รอยไขควงเมื่อกี้แต่
ครับ
อืม
ว่า
หน้าฟิล์มหน้าจอนะ ฮะ
iPad mini ของเราไม่เป็นอะไรเลยจริงๆค่ะ
โอ้
โอ้โห
นี
โอ่
นี่ไง้ นี่ไงฮะ
เฮ้ยคือเอาจริงๆแล้วนะ ถ้าเกิดว่าทุบเข้าไปซะขนาดนี้เป็นมือถือผมเนี่ยเนื้อฟิล์มมันจิกเข้าไป
ครับ
มันก็จิกเข้าไปที่ตัวเครื่องแล้วนะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ก็เป็นรอยเรียบร้อยแล้ว
เป็นใยแมงมุมแล้ว
ถึงแม้ว่าอาจจะทุบแล้วอาจบางทีเราแบบเอ้ยทุบแค่นี้ไม่แตกแต่ว่ารอยนะคะรอยขีดข่วนรอยมีดรอยข่วนต่างๆเนี่ยค่ะมันก็จะติดไปกับ
ฮะ ฮะ ครับ
iPad ของเราด้วย
โอ
ใช่
้
ของมีคมอ่ะบางทีมันโดนเข้าไปเนี่ย
ครับ
โอ้มันก็บาดลึกเข้าไปแล้ว แต่นี่คือมันกันได้
ใช่ค่ะ
อืม
ฮะก็เรียกว่าเทคโนโลยีของทาง Focus Anti-Shock นะครับผมทำมาเพื่อลดแรงกระแทกได้จริง
ครับ
ๆนะครับผม
สุดยอดเลยนะครับอ้าวขอเสียงปรบมือให้หนูนาอีกครั้งครับ
ขอบคุณค่ะ
ฮะ
นะครับอ้าวเดี๋ยวเชิญนั่งมาพูดคุยกันต่อหน่อยดีกว่านะครับเพราะว่า
ใช่ครับผม เพราะว่า
หลายคนทราบแล้วนะครับว่าหนูนาเนี่ยก็เป็นถึงอ่าหนูนานั่งไหนดีนั่งตรงนี้ก่อนละกันนะ
ฮะ ครับ
เป็นพรีเซนเตอร์นะฮะของฟิล์มของ
ครับ
Focus นั่นเอง
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ได้ข่าวว่าไปถ่ายตัวภาพยนตร์โฆษณามาเรียบร้อยแล้ว
ถ่ายมาแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างอ่ะ
เป็นยังไงบ้าง เออ
ในวันถ่ายเนี่ยต้องขอบอกว่าด้วยความที่เราก็เพิ่งเจอกับ Focus เป็นครั้งแรกกับฟิล์มกันฟิล์มอ่ากันกันกระแทก
อ๋อ ไปครับ
ครับผม
Focus เพราะว่าเราก็เจอแต่ฟิล์มกันรอยกันรอยนิ้วมือหรือว่าอะไรต่างๆ
ผม อืม
อืม
ไปเจอกับฟิล์มกันกระแทกครั้งแรกเราตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่าเป็นผู้ทดสอบเองค่ะ ก็คือได้เอาลูกตุ้มนะคะ
ฮะ
ที่น้ำหนักประมาณ 300 กรัมถ้าจะไม่ผิด
ครับ
ลูกตุ้มนะครับ
ใช่ค่ะก็คือหนักมากหนักแบบอย่างเงี้ยค่ะ ยกไม่ขึ้น
อ่า
ใช่ค่ะ
อ่า
เป็นเป็นหนัก
แล้ว
แล้วก็คือไงยืน
หนักกัน
ครับผม
แล้วปล่อยลงมาอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะอยู่ในเป็นท่อสีขาวแล้วก็วาง iPad นะคะ ไว้ข้างล่าง
ครับ
เราก็ปล่อยลงมาอย่างนี้เลยค่ะ
ปุ๊บแตกเลย
เสียง เสียงที่ได้ยินนี่คือดังตุ๊บค่ะ
คือเสียงกระดูกแตกหมดนะฮะเพราะว่าโดนพลาดอ๋อครับผม
ไม่ได้โดนนิ้วเท้า
เออ แต่ว่าจริง
ลงไปตรงตรงนี้ค่ะ
ครับ
ดังตุ๊บค่ะ ตอนนั้นใจแบบจะแตกไหมแต่พอลงมาดูแล้ว
ครับ
ไม่มีรอยเลยจริงๆค่ะ
ไม่เข้าเนื้อเรา
ไม่ไม่เข้าเนื้อเลยอยากจะบอกว่าผลการทดสอบยอดเยี่ยมมากค่ะ
ครับ
ยอดมากนะครับ
ฮะ
แล้วตัวเอ่อภาพยนตร์โฆษณาตัวนี้จะได้ดูเมื่อไหร่ครับ
ครับ
เร็วๆนี้แน่นอนนะคะ ตอนนี้นะคะ TVC นี่ TVC ชม TVC 30 วินาทีได้ตรงนี้เลยนะคะ
อ่า เดี๋ยววันนี้นี่ถือว่าเป็นอ่ารอบเปิดตัวเลย
ค่ะ
ดี
ไม่เคยเปิดที่ไหนมาก่อนในโลกที่นี่นี่เป็นที่แรกครั้งแรกเลย
อ่ะ และเราและเราจะได้ดูว่าตอนที่หนูนานเนี่ย
อยากเห็นอยากดู ครับ
หย่อนลูกตุ้มลงไปเนี่ย
ครับ
น่าหวาดเสียวแค่ไหนคะ
สีหน้าจะพลิกตกขนาดไหน
คิดมากเลยนะตอนนั้นอ่ะไม่รู้จะเป็นยังไงลองไปดูกันครับ
นะฮะ โอเคครับ
ไหนดูด้วยกันนะคะ
ด้วยดูด้วย อ่ะย่อลงสักนิดหนึ่งนะฮะแบ่งปันกันดูโอ้โห
โอ้โหหน้าสุดยอดเลยนะ